สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันรอบดึกนะครับ ก็ตามที่บอกไว้นะครับ ถ้าช่วงไหนมีฝนตกเยอะก็จะมาอัปเดต ในส่วนของฝนนะครับให้ท่านผู้ชมได้ ติดตามแล้วก็ได้อัปเดตข้อมูลฝนนะครับ วันนี้ถ้าดูจากก้อนเมฆณเวลานี้ประมาณ 2-3 ทุ่มของคืนนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะเห็นว่าประเทศไทยนะครับ ถูกปกคลุมไปด้วยกลุ่มเมฆฝนนะครับ โดยเฉพาะโซนนี้นะครับ บริเวณภาคกลางและก็ภาคอีสานตอนล่าง รวมทั้งภาคเหนือตอนล่างนะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกบางส่วนเนี่ยถูกปกคลุมด้วยกลุ่มเมฆฝนนะครับ แล้วก็ เป็นลักษณะของฝนที่ตกต่อเนื่องแล้วก็ตกแช่นานนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังในส่วนของพื้นที่จังหวัด ที่จะแจ้งต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชม มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก แล้วก็กำลังตกอยู่ณเวลานี้ ตรงนี้เป็นข้อมูลฝนสดนะครับ ไม่ใช่โมเดลนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลก็จะตรง กับความเป็นจริงนะครับ โดยจะเปรียบเทียบให้เห็นในส่วนของ เรดาร์ที่ประมวลผลผ่านแอปพลิเคชัน windy.com นะครับ แล้วก็ในส่วนของเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยาประกอบกันนะครับ ก็ ข้อมูลที่ นำเสนอท่านผู้ชมก็จะเป็นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะครับ ก็ถ้าดูจากลักษณะก้อนเมฆในคืนนี้นะครับ ก็มีการก่อตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็น่าจะตกดึกถึงเช้า ตั้งแต่วันนี้จนถึง ตั้งแต่ตอนนี้นะครับตั้งแต่คืนนี้จนถึงเช้านะครับก็น่าจะแช่ในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาไล่เรียงจังหวัดในส่วนของพื้นที่ฝนที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่ามีที่ไหนบ้างนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนนะครับที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้ดูนะครับท่านผู้ชม <coughs> ก็จะพบว่าหลักๆก็คือมีกลุ่มฝนที่ภาคเหนือนะครับ ที่ตกต่อเนื่องมาตั้งแต่หัวค่ำ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ หรือว่าอีสานตอนล่างนี่แล้วก็ภาคกลางนะครับ ตรงนี้ภาคกลางเหนือกรุงเทพขึ้นไปนิดเดียวนะครับ ต้องมาลุ้นว่า ค่ำคืนนี้ฝนจะเข้ากรุงเทพไหมนะครับ ตอนนี้ที่ผมรายงานอัดคลิปนี้ก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครครับ ก็จะเห็นนะครับว่า กลุ่มฝนเริ่มที่จะก่อตัวขึ้นเรื่อยๆนี่ดูจากภาพรวมก่อนนะครับ ยังไม่ได้เจาะลงไปในรายละเอียดทิศทางฝนเข้ากรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพและปริมณฑลเตรียมรับฝนรอบดึกนะครับ ฝนน่าจะเข้ามาดึก เดี๋ยวไปไล่เรียงดูนะครับ เริ่มจากภาคเหนือก่อนนะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปนะครับท่านผู้ชม ภาคเหนือณเวลานี้นะครับ พบกลุ่มฝนอยู่นี่นะครับ แถวแม่ฮ่องสอนนะครับ แถวอำเภอปายแม่ฮ่องสอนเชียงดาวของเชียงใหม่นะครับ แล้วก็เชียงรายบางส่วนนะครับที่มีกลุ่มฝนแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับ อมก๋อยเชียงใหม่บางส่วนแล้วก็ตรงนี้ลำพูนนะครับ ลำพูนนะครับฝนกำลังตกหนักนะครับแถวบ้านทาหม่อนนะครับแม่วางเชียงใหม่นะครับวังใหม่ งาว แล้วก็ฝนกำลังเคลื่อนที่มาด้านลำปางนะครับในค่ำคืนนี้เพราะฉะนั้นภาคเหนือนะครับมีโซนนี้นะปายแถวบ้านห้วยตูมบ้านปางแขวนแถวอำเภอเชียงดาวเชียงใหม่นะครับ สะเมิงเชียงใหม่นะครับก็มีฝน ลำพูนนะครับศูนย์กลางอยู่แถวลำพูนนะครับชุดใหญ่ตอนนี้รอยต่อระหว่าง ลำพูนกับเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นกลุ่มฝนที่จะเรียกว่า ปานกลางนะครับไม่ได้หนักทีเดียวแล้วก็ไม่ได้เบาทีเดียวเป็นฝนปานกลางนะครับ ที่กำลังตกอยู่แถวภาคเหนือโซนนี้นะครับท่านผู้ชมโซน เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนนี่นะครับแล้วก็ลำพูนครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถววังชิ้นพิษณุโลกนี่นะครับวังชิ้นแล้วก็ มีอยู่แถว เด่นชัยแพร่นะครับ แล้วก็กลุ่มภาคเหนือตอนล่างนะครับก็ปานกลางเป็นกลุ่มฝนปานกลางนะครับก็คือ หนักสลับเบานะมีเหลืองนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เรียกว่าหนักทีเดียวแถวสวรรคโลกนะครับ ศรีสำโรงสุโขทัย สวรรคโลกแล้วก็พานกระต่ายกำแพงเพชรนะครับ บ้านนาโบดโซนนี้น่าจะเป็นตากนะครับ นี่คือกลุ่มฝนกลุ่มภาค <coughs> ขออภัยนะภาคเหนือตอนล่างนะครับ แถวศรีสัชนาลัยสุโขทัยสวรรคโลกสุโขทัย ศรีสำโรงนะครับอำเภอเมืองสุโขทัยแล้วก็ อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นี่คือกลุ่มฝนที่อยู่แถวภาคเหนือนะครับก็ปานกลางนะครับไม่ได้เป็นฝนหนักนะครับก็คือออกสี ฟ้าอ่อนๆก็ถ้ามีหนักก็คือสีเหลืองเข้มนะครับ เดี๋ยวพอหลังจากนั้นก็มาไล่ดูตรงนี้นะครับลงมาภาคเหนือตอนล่างตรงนี้แถวเพชรบูรณ์นะครับท่านผู้ชม เพชรบูรณ์กำลังจะเคลื่อนต่อไปยังในส่วนของบำเหน็จนรงค์ชัยภูมินะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็น โคราชนะครับโคราชพิมายประทายบัวใหญ่นะครับเข้าต่อที่พยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคาม แล้วก็นี่นะครับชุดหน่วยหน้านะครับชุดหนักแถวอีสานตอนนี้แถวอีสานล่างลงมานี่ครับร้อยเอ็ดนาเชือกบุรีรัมย์วาปีขออภัยนาเชือกมหาสารคามวาปีมหาสารคาม เสรภูมิร้อยเอ็ดทรายมูลแล้วก็เข้าอำเภอเมืองยโสธรนะครับหน่วยหน้าอยู่แถวนี้นะครับแถวยโสธรนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็เป็นชุดใหญ่นะครับ สุรินทร์นะครับศรีขอรภูมิห้วยทับทันบึงบูรศิลาอาดนะครับ ยโสธรตรงนี้ฝั่งบนนี้ก็อยู่แถวกาฬสินธุ์นี่นะครับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์โพชัยโพนทองแล้วก็ชุดนี้มาถึงนิคมคำสร้อย จะเข้าต่อยังมุกดาหารนะครับนี่คือชุดใต้คืนนี้ ข้างล่างนี่ก็สุรินทร์ศรีขอรภูมินะครับ แล้วก็โซนนี้ก็มาถึงอุบลก็พยุหะสำโรงครับนี่คือกลุ่มฝนแถวอีสานนะเคลื่อนที่จาก ตะวัน ตกไปยังตะวันออกอย่างช้าๆโดยหัวขบวนจะอยู่แถวยโสธรสุรินทร์ ลงมานี่นะครับ แล้วก็จะเคลื่อนต่อไปยังมุกดาหารอำนาจเจริญ ศรีสะเกษ แล้วก็น่าจะเข้าอุบลเข้า มุกดาหารเข้าอำนาจเจริญต่อนะครับนี่คือกลุ่มฝนในชุดของภาคอีสานตอนล่างนะครับ ทีนี้มาดูชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับอยู่ที่นี่นะครับท่านผู้ชม ภาคกลางนะครับอ่างทองสุพรรณบุรี ตอนนี้สระบุรีฝนตกหนักนะครับศูนย์กลางอยู่สระบุรีพระนครศรีอยุธยาอ่างทองนะครับ แถวนี้นะครับศรีประจันสุพรรณบุรีเกือบทั้งจังหวัดอ่างทองนี่ทั้งจังหวัดนะครับ สระบุรีทั้งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทั้งจังหวัดและฝนก็เคลื่อนที่ลงใต้นะครับชุดนี้ จากนี่นะครับจาก สิงห์บุรีเข้ามาอ่างทองเข้ามาสระบุรีเข้ามาพระนครศรีอยุธยาตอนนี้เข้ามาถึงสามโคกปทุมธานีนะครับแล้วก็น่าจะเข้าต่อปากเกร็ด บางใหญ่ แล้วก็ ตอนนี้เข้าปทุมนะครับปทุมเสร็จก็น่าจะเข้านนทบุรี และหลังจากนั้นก็จะเป็นคิวของกรุงเทพมหานครนะครับกับกลุ่มฝนชุดใหญ่ชุดนี้นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นชุดใหญ่สุดของคืนนี้นะครับในตรงนี้ที่กำลังเคลื่อนที่ลงมานะครับท่านผู้ชม แล้วก็ในส่วนของ ชุดนี้ด้านตะวันออกนะครับถ้าเทียบกับชุดด้านภาคกลางนี่ก็เบากว่านะครับก็เริ่มจะซานะครับแต่ว่าก็จะมีหนักสลับเบา แถวนครนายกนะครับจากเขาใหญ่มวกเหล็กลงมาที่นครนายกกำลังจะมาต่อปราจีนนะครับ แล้วก็น่าจะมาต่อด้านฝั่งตะวันออกนะครับอาจจะเข้าสระแก้วนะครับ นี่คือกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ณเวลานี้นะครับท่านผู้ชม ส่วนอีกชุดหนึ่งก็แถวสวนผึ้งราชบุรีนะครับก็ไม่หนักเท่าไหร่ ชุดหนักอยู่นี่นะครับพี่น้องกรุงเทพมหานครเตรียมรับฝนรอบดึกอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับน่าจะถึง ตอนนี้ถึง ปทุมธานีกำลังจะเข้าปากเกร็ดเข้านนทบุรี แล้วก็เข้ากรุงเทพฝั่งเหนือกรุงเทพด้านเหนือก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็น่าจะครอบคลุมกรุงเทพทั้งหมดนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้นะครับ นี่คือกลุ่มฝนในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนภาคใต้ไม่มีฝนนะครับ ภาคใต้รอบนี้ฝนน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นชุดใหญ่ไฟกระพริบมาอยู่ที่ภาคกลางนี่นะครับ <coughs> อ่างทอง สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี ลพบุรี ลงมาโคกสำโรงลงมา แล้วก็มาใจกลางอยู่พระนครศรีอยุธยาท่านผู้ชม แล้วก็ไปมวกเหล็ก ปากช่องแถวนี้นะครับ นครนายก ฉะเชิงเทราแถวนี้นะครับ ปราจีนบุรี ก็เป็นกลุ่มฝนที่กำลังระละเรงอยู่ณเวลานี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยาบ้างนะท่านผู้ชมเปรียบเทียบกันครับ นี่นะครับชุดฝนภาคกลางก็จะเห็นนี่นะครับแถวเนี้ย ลพบุรีนะครับ พัทบะสระบุรี แก่งคอยสระบุรีทั้งหมดนะครับฝนปรอยๆนะครับ เสาให้ปากหม้อปากคอยหลวงนะครับนี่คือกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็ มาถึงสามโคกปทุมธานีนะครับกำลังเคลื่อนที่อยู่ณเวลานี้ แล้วก็วังน้ำเขียวโคราชนะครับ สีคิ้วแถวนี้นะครับ แถวนาดีนะครับ แถวหันคา แถวชัยนาทแถวบ้านไร่นะครับ นี่คือกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ในค่ำคืนนี้นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับส่วนภาคเหนือก็จะมีแถวนี้นะครับ แถวปลายแม่ฮ่องสอน เชียงดาวเชียงใหม่นะครับ เวียงแหเชียงใหม่ แม่แตงเชียงใหม่ แม่สลวยเชียงราย แม่อายนะครับโซนนี้นะครับ เมืองลำพูนดอยสะเก็ดนะครับนี่นะครับกำลังตกอยู่แล้วก็ศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะครับ เมื่อมาดูในส่วนของฝนกลุ่มฝนที่ภาคกลางนี่จะเป็นชุดใหญ่สุดนะครับ ครับก็จะเห็นกลุ่มฝนกระจายอยู่แถวนี้นะครับ ตรงนี้รอยต่อ ภักดีชุมพล ภักดีชุมพลชัยภูมิหนองไผ่เพชรบูรณ์วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์น้ำหนองบัวระเวชัยภูมิ เทพสถิตชัยภูมินะครับ ปักธงชัยชัยภูมิ แก่งคอยสระบุรี เสาให้สระบุรีนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับ แล้วก็น่าจะตกต่อเนื่อง แล้วก็เริ่มที่จะมีการเกาะตัวได้ถึงเช้านะครับ ไปดูของอีสานบ้างนะท่านผู้ชม ถ้าเป็นโซนอีสานก็จะเจออยู่นี่นะครับ ข้างล่างนี้ก็คือแถว สุวรรณภูมิร้อยเอ็ด อาจสามารถเมืองยโสธรนะครับ ขบวนหน้าอยู่แถวนี้นะครับพนมไพรร้อยเอ็ด ทรายมูลยโสธรนะครับ เสลภูมิ หนองสูงนะครับ กันทรารม แล้วก็บึงกาฬ รัตนวาปีหนองคายนะครับ ก็ แถวภาคอีสานตอนบนคืนนี้ก็ระมัดระวังนะครับ อาจจะเกิดฝนตกหนักได้นะครับในค่ำคืนนี้ ก็เป็นภาพรวมของกลุ่มฝนในคืนนี้นะท่านผู้ชมก็คือให้เห็นนะครับข้อมูล <coughs> ขออภัยนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้ แล้วก็น่าจะตกได้ทั้งคืนเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ ฝนนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับสำหรับในส่วนของ กลุ่มฝนนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ